เผยพบวงแหวนของดาวเคราะห์แคระ เฮาเมอา เผยแพร่โดยนาซา สเต็ม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ออก สิบห้า สองพันสิบเจ็ด ไซแอนซ์ เลยดาวเนปจูนออกไปดาวเคราะห์แคระดวงแรกคือดาวพลูโตที่เราคุ้นเคย สาเหตุที่พลูโตถูกเปลี่ยนจากดาวเคราะห์ธรรมดามาเป็นดาวเคราะห์แคระก็เพราะขนาดของมันเล็กเกินไป เลยดาวพลูโตออกไปจะพบดาวเคราะห์แคระอีกหลายดวงหนึ่งในนั้นคือเฮาเมดาวเคราะห์แคระประหลาดเพราะมีรูปร่างเป็น วงรี เฮาเมอาถูกค้นพบในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยไมเคิล อี บราวน์ ไมเคิล อี บราวน์ และทีมค้นหาจากสถาบันเทคโนโลยีแคลิฟอร์เนีย แคลเทค และหอดูดาวเมานาเคอาในเกาะฮาวาย ชื่อเฮาเมอาเป็นชื่อเทพเจ้าของฮาวาย เฮาเมอามีดวงจันทร์สองดวงชื่อฮีอีอากา ฮีอากา และนามาก้า นามาก้า ล่าสุดพบว่าเฮาเมอามี วงแหวน วงแหวนของเฮาเมอามีความหนาราว เจ็ดสิบ กิโลเมตร รัศมีวงแหวน สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร ล้อมรอบตัวเฮาเมอาและดวงจันทร์ฮีอีอากาโคจรในอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง หมายถึงวงแหวนหมุนหนึ่งรอบต่อการหมุนรอบตัวเองสามรอบของดาวเคราะห์แคระเฮาเมอา การค้นพบวงแหวนของเฮาเมอาซึ่งเป็นเทหวัตถุมีขนาดเล็กเมื่อมองจากโลกและยังอยู่ไกลกว่าดาวพลูโตมากจนต้องใช้เวลากว่า สองร้อยแปดสิบห้า
อืม
ปีจึงจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบใช้วิธีการมองเฮาเมอาขณะโคจรผ่านดาวฤกษ์ฉากหลัง
อะไร อืมแป๊บนึง
ดาวฤกษ์ฉากหลังที่ทีมงานผู้ค้นพบเลือกไว้คือดาว ยู อาร์ เอ ทีหนึ่งห้าสามสาม
แป๊บนึง
หนึ่งแปดสองห้าสี่สาม ซึ่งคำนวณได้ว่าเฮาเมอาจะโคจรผ่านหน้าในวันที่
เออติดนะ
ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ คือช่วงต้นปีที่ผ่านมาโดยการมองผ่านกล้องดูดาว สิบสอง ตัวจากหอดูดาว สิบ หอในทวีปยุโรปยืนยันได้ว่าเฮาเมอามีวงแหวน ทีมงานยังไม่แน่ใจว่าวงแหวนของดาวเคราะห์แคระรูปไข่นี้มาจากไหน ยังคงต้องมีการสังเกตและศึกษากันไปอีกระยะ เจ แอล ออติส เอท อัล สองพันสิบเจ็ด The Size Shape Density and Ring of the ดี ดับเบิลยู Planet Haumea from a Stellar Occultation Nature ห้าร้อยห้าสิบต่อสองร้อยสิบเก้า ลบสองร้อยยี่สิบสาม ดอย สิบจุดหนึ่งศูนย์สามแปด เนเจอร์ สองหมื่นสี่พันห้าสิบเอ็ด ที่มา เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช เวิลด์ไวด์เว็บ ดอท เอส ซี ไอ ขีด นิวส์ ดอท คอม สแลช แอสโตรโนมี สแลช ฮาอูเม ขีดริง ขีดศูนย์ห้าสามหนึ่งเจ็ด ดอท เอช ที เอ็ม แอล Previous ผลงานแรกของกล้องโทรทรรศน์วิทยุที่ใหญ่ที่สุดในโลกของจีนมาแล้ว Next สถานีอวกาศ เทียนกงหนึ่ง ของจีนกำลังจะตกลงมาจากฟ้า
ตัวอย่างนั่นดีว่า แม่ถึงนั่นออกนะเพราะนั่นชอบเงยหน้า แม่ก็ไม่ชอบเหมือนกัน ไม่น่ารัก